น้องเห็นผู้หญิงคนนั้นเนาะสวยอะน่ารักไหมเดี๋ยวพี่จะให้เขามาหาพี่
ឧកាសខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបុណ្យព្រះបរមីព្រះធម៌84000ព្រះធម្មខន្ធព្រះនៅព្រះកម្ពី
ไอ้เหี้ย ตื่นได้ผลว่ะได้ผลว่ะไอ้เหี้ยได้เวีย
แค่จูบเบาๆเท่านั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัว
พูดตามผมรักกูหลงกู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 ชอบกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูชอบกูจงมาหาข้า จงมาหาข้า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 จงมาหา อาซีฮาซีมาเซลา อันนี้ขายอะไรอะครับมีของแบบเป็นพวกของใช้ของกินอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเป็นของใช้ส่วนใหญ่ ของใช้เนาะอันนี้ เป็นร้าน10 บาทใช่ไหม ผมเห็น พี่เป็นพนักงานที่นี่ป่ะครับ คือผมอะเป็นเกจิ มีของอะไรเงี้ยคือผมอะเพิ่งไปปลุกเสกของมาใหม่อันนี้หวังดีเนาะอยากจะแบบบอกพี่เนาะว่าพี่ชื่ออะไรนะฮะ พี่นิดเหรอฮะพี่นิดผมว่าด้วยฮวงจุ้ยของจุดเนี้ยมันต้องมีการไล่มนต์บางอย่างให้ที่เนี้ยมันขายของได้ดีขึ้นอ่ะคือไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อคืออาจจะหาว่าผมขี้โม้อะไรเงี้ยอ่ะพูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เชื่อคือพี่ดูผมก่อนก็ได้ไม่เชื่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูมาอาหารฟรุสในไม่แค่อิสมาโคดอิสฟูซี กุ้งหอยปูปลา กุ้งหอยปูปลาเดสมันอาจงนำอาหารมาให้ข้าดูนี่ เนี่ยเดี๋ยวพี่เชื่อไหมว่าสักพักหนึ่งอาจจะมีคนเอาอาหารมาให้ผม
พี่คะ พอดีหนูอันนี้หนูซื้อฝากเพื่อน
ครับ
แล้วหนูแพ้แป้งกินไม่ได้พี่เอาไปได้ไหม
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ เป็นไงพี่เห็นไหมพี่เชื่อหรือยังผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้เอาอาหารมาให้เชื่อยัง ไม่เชื่อเหรอยังไม่เชื่อใช่ไหมนี่เดี๋ยวพี่ดูช่วงเนี้ยถ้าผมต้องการเงินหรือต้องการทองอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ผ้ายันตัวนี้แหละในการเรียกเงิน เงินกามรามกาไม่สนกันอาลาเคียสมันดา มันนี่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 เงินจงมา เงินจงไหลมาเทมาเงินเรนมาฟัวฟัวฟัว แต่เมื่อกี้ผมไล่คาถาเงินไงเดี๋ยวสักพักน่ะผมว่านะ พี่ตังร่วงครับ ตังพี่อ่ะตังพี่อ่ะ เอาตั้งผมเหรอ ขอบคุณมากนะครับเป็นไงนี่
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ง่ายปะล่ะเงินน่ะง่ายมาก เชื่อไหม เห็นไหมคือจะบอกก่อนว่าไอ้ผ้ายันตัวเนี้ยมันสามารถใช้เรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์คนรักคนหลงได้เอาแบบว่าระดับนางฟ้าระดับพิตตี้อะไรเงี้ยก็คือสามารถจะหลงรักเราได้ทันทีเลยคอยดูนะอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมหาเสน่ห์ ความรักอาสามัน love love in ความรักมันอัพ ความรักจงมาให้แก่ข้าข้าจะมีมนต์เสน่ห์ อาฟ อาฟ ว้าว้าว้ารักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูความรัก is love มันแค่ ว้าว้าไอพี่ไล่หมดเรียบร้อยละมันเป็นมหาเสน่ห์เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ว่าจะไปหาลูกค้าคนอื่นต่อแล้วกัน
พี่ชื่ออะไรอะคะ
พี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อเอกครับ
น่ารักจังน่ารักจัง
ทำไปได้
อ๋อขอบคุณมากครับอันนี้น้องชื่ออันนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อหมวยค่ะ
อ๋อน้องหมวยแล้วฮะอ๋อ
ขอไอจีได้ไหมคะ
IG เหรออ๋อได้ครับได้ครับอันนี้เราเคยเจอกันไหมอ่ะ
คุ้นๆอยู่นะเคยเจอกันในฝันหรือเปล่า
เอ้ย เชื่อปะ เชื่อปะ บอกแล้วว่าของจริงกูจะของแท้ของแท้ปะล่ะ นี่ครับ IG พี่นะ เดี๋ยวทักมาหาพี่ใน IG ก็ได้ได้ครับ
ขอจับแขนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ โอเค
เดี๋ยวคุยกันนะพี่เอก
ได้ครับเดี๋ยวทักไปนะโอเคครับบอกแล้วเนี่ยคือผ้ายันตัวเนี้ยอยากได้เปล่าคือพี่ถูกโฉลกกับเรามากเลยเงี้ยคือจริงๆพี่ขาย500แต่ว่าถูกโฉลกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นพิธีการเปิดรับครูนิดนึงคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่มีผลอะไรแต่ว่าลองเปิดทำตามพี่ได้ไหมแล้วก็มันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องสิริมงคลเรื่องความมั่งคั่งอย่างน้อยเรื่องนี้มันจะทำให้เราก้าวหน้า เดี๋ยวเราถือผ้ายันเดี๋ยวพี่จะทำพิธีแบบครอบครูให้มาเซมาเซมาซามาเซนะมาซายิเชียนมาฟอเซ
ឧកាស ខ្ញុំ ព្រះករុណា សូម ក្រាប ថ្វាយបង្គំ បុណ្យព្រះ បរមី ព្រះពោ 84000 ព្រះធម្មខន្ធ ព្រះ នៅព្រះ កម្ពី
อิสมาแคสมันอัพเป็นอาเซมันแก อิเซนอาเชียนอฟอน
សូម បុណ្យ ព្រះ មហាអើយ
เวียสมาแกดิสเนยาโฟ คาเซมาโซคาซาเซมา คาซาเซคาซาเซมาคาซาเซมาโซคาซาเซมาเซมาซามาซาซา
ឧកាសខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបុណ្យព្រះបរមីព្រះពោ84000ព្រះធម្មខន្ធព្រះ
แค่นี้แหละพี่ทำการครอบครูไว้แล้วแล้วก็เอาผ้ายันตัวนี้เก็บไว้พี่เชื่อว่าเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองขอให้โชคดีเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปชมพูทวีปต่อ
เนี่ย
จู่ๆเอาอะไรมาครอบกูก็ไม่รู้
โทษฮะอันนี้ร้านติดมันใช่ไหม โทรให้เพื่อนมาที่นี่นัดเพื่อนไว้ไง ใช่ใช่นัดเพื่อนนะ ขอนั่งนะ
เข้าไปนั่งรอ
เดี๋ยวรอเพื่อนก็ได้รอเพื่อนนี่เขารับสมัครงานไหมเขารับสมัครงานเพิ่มไหมฮะ สวยกว่าคนนั้น มันมีแฟนนะเราเล่นแล้ว
You're the light, you're the night, you're the color of my blood.
เชื่อไหมผ้ายันอันเนี้ยสามารถเรียกผู้หญิงคนนี้นะเข้ามาจุ๊บหอมแก้มพี่ได้
ไม่เอาดีกว่าพี่ไม่เอา
แก้มพี่เนี่ย เฮ้ยสนใจผมขาย50 บาทผ้ายันเมตตามหานิยมคนรักคนหลงน้องเห็นผู้หญิงคนนั้นเนาะสวยอะน่ารักไหมเดี๋ยวพี่จะให้เขามาหาพี่
ឧកាសៈខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបុណ្យព្រះបរមីព្រះពោប្រមី14000ព្រះធម្មខន្ធព្រះនោព្រះកម្ម
ไอ้เหี้ย ตื่นได้ผลเนาะได้ผลว่ะไอ้เหี้ยได้เวีย
แค่จูบเบาๆเท่านั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัว
50 บาทน้องใครสนใจไหม
เขาไปไหนแล้ว
50 บาทเมตตารักกูหลงกูใครอยากเป็นแบบนี้บ้างลองดูลองดูท่องคาถาตามพี่ถ้าแผ่นนี้ได้ผลจริงนึงเอาไปเลยมีเมียยัง ยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มี ท่องไว้ท่องไว้นึกถึงหน้าเขาแล้วก็เรียกเขามาณเมตตา
นะเมตตา
มหาจงกู
มหาจงกู
รักกูหลงกู
รักกูหลงกู
โอมเพียงโอมเพียง
โอเพียงโอเพียง
ก่อนลองกวักเข้ามา
เขากดเขามาด้วยเหรอ
กวักเข้ามา
เขาไม่มาพี่เอาไปเลยเอาคืนไป
มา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  มา
ถ้าจะขนาดนั้นพี่เอาเขาคืนเลยพี่
รับ
เขาแทบไม่มองเลยนะพี่ ของเสื่อมแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วเยี่ยมมาแล้วดึงมาดิดึงมาดึงมาดึงมา
ไม่เอาพี่เอา
ดึงมาดึงมามาแล้วเรียกเขามาแล้วคือมึงเรียกเขามาแล้วอะ
พี่เอา เอา
เราเรียกเขามาเนี่ย
พี่ต้องรับผิดชอบเขาดิ
ชี้ที่แก้มชี้ที่แก้ม
ไม่เอา
ชี้ที่แก้มชี้ที่แก้ม
ไม่เอา
เมื่อกี้น้องคนนี้เขาท่องคาถาครับ ใช่ เจ้าคนนี้ก็
พี่เอาเลย คนใหม่เลยพี่ตัวแทนส่งตัวแทนได้ไหม
ไม่มีใครเป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยวะ
สวัสดีลุงช่วงนี้ดีไหมลูกค้า ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะผมเพิ่งมาไอเนี่ยมาจากต่างจังหวัดไปปลุกเสกไอ้นี่ไงผ้ายันมาจากวัดหนองอีโต่งแถวไอ้หน้าพิษณุโลกขออนุญาตนั่งด้วยนะเรื่องเงินเรื่องความรักคนเมตตามหานิยมลุงอาจจะยังไม่เชื่อถ้าลุงไม่เชื่อไม่เป็นไรอันนี้ผมจะเชื่อเหรอลุงเชื่อไหมเรื่องพวกนี้ ใช่ไหม ลุงเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นอะผมสามารถเรียกเขามาจุ๊บแก้มได้เชื่อปะ อยากดูอ่ะเดี๋ยวผมลองเรียกเมตตามหานิยมนะลุงนะ รักกูหลงกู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 รักกู
កាសៈខ្ញុំ ព្រះករុណា សូមក្រាប ថ្វាយប ង្គំបុណ្យព្រះបរមីព្រះពោប្រ
รักกูหลงกู โอเมตตามหานิยม หลงกูรักกู รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูพวกพวก กูหลงกูรักกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู รักกูรักกูหลงกูได้ไหมจ้าได้ไหมจ้า เป็นไงลุง ลองไหมลองไหม พี่ผมไม่ลองเหรอลองอ่ะเมื่อกี้หอมผมเลยเฮ้ย เอาไหมลุง อ่ะพี่คนไหนอยากลองพี่คนไหนนะลองดูหน่อยนะลองดูได้ไหมลองดูนะอ้าวลองดูนะอ่ะลุงต้องยืนลุงยืนลุงยืนอ่ะลุงต้องยืนเดี๋ยวเสกคาถาถือนะโอเคโอเค พูดตามผมรักกูหลงกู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 ชอบกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูชอบกูจงมาหาข้า จงมาหาข้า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  ชี้แก้มชี้แก้มลุงชี้แก้ม ถ่ายคลิปแกล้งลุง ลุงผมถ่ายคลิปแกล้งลุง ล้อเล่นล้อเล่นผมถ่ายคลิปแกล้งนะ ถ่ายคลิปแกล้งล้อเล่นล้อเล่น
ลุงอันนี้ฝั่งอะไรอะฮะ
จิมซ่า
อ๋อจิมซ่าป้อมตำรวจเนาะ
นั่นแหละ
ไปวัดมาไงไปวัดมาแล้วเขาให้มาส่งที่หน้าไอ้หน้าฟิวเจอร์อะไรเงี้ยลุงมีผ้ายันต์ติดรถปะล่ะเนี่ยผมมีผ้ายันเลยไปของดีจากหลวงพ่อก้องจิใช่ครับได้มาเพราะว่าผมมาเป็นลูกศิษย์เขาไง ใช่เขาให้มาเขาบอกว่าลองเอาไปท่องคาถาตามเขาเนี่ยมีคนรักคนเมตตาลุงเชื่อไหมบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเราได้ตั้งสติสาธุสาธุแล้วก็คนรักไม่เดี๋ยวคนจะเอาอะไรมาให้ลุงผมอยากแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลุงดูแต่ว่าลุงไม่ต้องเช่าแค่ดูเฉยๆไหมลุงเชื่อไหมว่าผมอ่ะสามารถทำให้มนุษย์โลกสามารถเอาของดีๆมาให้ผมได้เดี๋ยวผมจะลองท่องคาถาดูนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ยศยายศยา
ลูกชิ้นลูกชิ้นเอาลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นเมตตานี่เมตตาลูกชิ้นนะลุง
ឧកាសខ្ញុំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นจน ยุทธยาลูกชิ้นจนมา
เจรตันจมูก
อันนี้ไปยุทธยาใช่ไหมลุงเดี๋ยวผมว่าจะไปเอาฮะ ให้พี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบ
ไม่จริงอ่ะ
ลุง อันนี้ผมไม่รู้จักเขาเลย
ต้องให้ผู้โดยสารอยุธยาลงมาเต็มไม่ไหว
เดี๋ยวผมเรียกให้แต่ว่าลุงช่วยผมหน่อยได้ไหมช่วยถือตรงนี้เดี๋ยวผมขอส่วนของจริงจังเมื่อกี้ผมไม่ได้จริงจังเลยถ้ากินลูกชิ้นติดคอขอน้ำเดี๋ยวผมลองขอน้ำดู พระโอเคขอน้ำ
ឧកាសខ្ញុំ ព្រះករុណា សូម ក្រាប ថ្វាយបង្គំ បុណ្យព្រះបរមី ព្រះពោ ប្រមីមើ
I did the water กิน water is the water is the water Is water is water water it was water มันจะเป็นจริงได้ยังไงนะลุงนะ ลูกชิ้นเอามาให้ผมว่างงลุงคิดว่าถ้าคนมันจะให้เนี่ยมันต้องมีอะไรดนจิตดนใจเนาะลุงเนาะ
ใช่ใช่ยุทธยาครับยุทธยาไปไหนครับยุทธยาลูกไปไหน
ใช่ไหม
ไม่ได้จะไปครับเดี๋ยวเดินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับพี่ดูเหนื่อยๆครับ
ครับ
เอาน้ำไหมครับ
ให้เหรอฮะ
ให้เลยครับ
น้องให้พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุ
อ่ะ
งอะลุงอยากขออะไรอะ
เออไปไหนไปไหน
ลุงอยาก
ไม่เอาพูดไม่เอาไม่ขอ
ลุงเชื่อไหมถ้าพูดลุงไม่ต้องไปทำร้ายเขาแต่ว่าลุงสามารถใช้ลูกกอกอันเนี้ย
ไปไหนครับ
ผลักเขากระเด็น
เหรอ
เดี๋ยวผมลองดูนะลุงจำลองดูผู้ชายคนนั้นด้วยนะลุงผมจะให้ลูกกอกผมแบบลองจัดการเขาดูลองจัดการลุงจับตาเสื้อดำดีๆนะลุง เดี๋ยวลุงลองดูเลย เป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่รู้ มันแปลกๆมันมีคนผลัก
ลุงเชื่อผมยังอะ ลุงเชื่อลุงว่าของดีไหม
เออดี
ของดีนะ
ไม่เยอะนะ
เอาลุงไม่เยอะเหรอลุงยังมีอีกเยอะเลยนะลุงเดี๋ยวลุงรีบมาดูหน่อยนะ ลุงมารีบมาดู ลุงโทษดีนะผมอยากโชว์อิทธิฤทธิ์ของผ้ายันเนี้ยลุงเชื่อเมตตามหานิยมไหม แบบว่าพลังงานดึงดูดอะไรอะ กูยังเล่นไม่จบเลยอ่ะโหกูจะเล่นอะไรให้มันตลกตลกแม่งไม่มีใครจะเล่นกับกูเลยแม่งช็อตสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยช็อตหาด้วยบอกเลยช็อตเนี้ยลุง ผมปล่อยผ้ายัน5 บาทผ้ายันเมตตาผมให้สาวรักสาวหลง
ไม่เอาไม่เอา
ลุงเห็นผู้หญิงคนนั้นปะ
เออไม่เอา
โชว์อิทธิฤทธิ์ให้ดูเฉย ไม่มีใครเล่นกับกูเลย ป้า ผ้ายันเมตตามหานิยมป้า
ไม่เมตตาใครหรอก
ต้องดูนะ
เออเห็นกล้องอยู่อะไรอยู่
ไม่เดี๋ยวมันดูไม่จบไงต้องดูให้จบ <laughs> แล้วป้าใครดูว่าจะมีสาวๆมาชนผมไง ใช่นั่นไงมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยน้องเป็นไรเปล่าครับ น้องไม่เป็นไรเนาะ อ๋อยุคนี้ต้องเล่นเองชงเองกินหมดแล้วอ่ะโอ้โหกว่าจะเล่นซีนี้ได้จบแล้วเนี่ยเสียดายลุงไม่ได้อยู่กับผมไม่ได้เมื่อกี้นะลุงเขาไปก่อน
Why are you crying?